ครับเราอยู่บนสะพานไม้นะครับ เป็นต้นไม้เก่าที่ล้มนะครับ ต้นไม้ตายแห้งล้มนะครับ เกิดจากการ นี้เราก็ได้เวลา มูฟไปแล้วนะครับ เราจะกลับกันแล้วนะครับ ทางกลับของเราก็ทางเดิมนะครับ เรามาทางไหนเรากลับทางนั้นนะครับ นะครับ นี้ก็เป็นเวลาเย็นย่ำค่ำลงแล้วนะครับ เราจะต้องออกจากป่าก่อนมืดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าภายในป่านี้จะมีอะไรบ้าง แต่ เราคิดว่าเราต้องไปทางนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะชันนะครับ อย่างนี้นะครับ เรากลับกันแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาเยือนใหม่
ทุลักทุเลครับ ขาลงมัน ไม่ง่ายเหมือนขามานะครับ
นี่ครับ บรรยากาศภายในป่า เวลานี้ก็ค่อนข้างเงียบมากเลยนะครับ มีเพียงเสียงน้ำตกแล้วก็ เสียงการเดินทางของเรานะครับ หลังจากเราไปพิชิต น้ำตก ชั้นที่3ของน้ำตกชันตะเถรมาแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับ มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ สำหรับการพิชิต น้ำตกชันตะเถร นอกจากไต่หน้าผาแล้วเราจะต้องไต่ไปตามขอนไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เพื่อ ข้ามไปยังอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับเราอยู่บนสะพานไม้นะครับ เป็นต้นไม้เก่าที่ล้มนะครับต้นไม้ตายแห้งล้มนะครับเกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะครับ สุดยอดครับ นี่นะครับนี่เป็นสะพานไม้นะครับสะพานต้นไม้แห้ง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ จะข้ามไปนะครับ นี่นะครับ เราจะไต่ไปตามหน้าผานะครับ เราต้องทำตัวเหมือนเลียงผานะครับ สุดยอดครับ ไปกันต่อครับ วันนี้เราต้องทำตัวเหมือนเลียงผานะครับเราจะไต่ไปตามหน้าผาตามหินนะครับมันค่อนข้างที่จะชัน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแต่ด้วยความที่ว่าพวกเราเป็นผู้ชำนาญนะครับ ในการเดินป่าและท่องเที่ยวนะครับ ไปครับ ไปกันต่อ นี่นะครับ เต่าครับเต่าตัวใหญ่ๆนะครับ มาเราจะพาไปชมเต่านะครับ นี่นะครับ เจ้าเต่านะครับ กำลังจะว่ายมุดเข้าไปแล้วมันแอบไปแล้วนะครับเราจะไม่ไปรบกวนมันนะครับให้มันได้พักผ่อน